โกวาชิซีนี่ดา
แม่ไปใกล้ๆอ่ะ
มา
เฮ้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  แม่เต้นแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็พบกับเจนนี่แหละค่ะในช่อง
อะไรวะอะไรวะ
แม่จำช่องไม่ได้ ในช่อง WICHU Channel นะคะ วันนี้นะคะ เจนได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งมาแล้วมีคนบอกว่า อยากให้แม่ทำคลิปอีก อยากให้แม่ทำคลิปอีกด้วย บอกคุณแม่น่ารักจัง วันนี้เราจัดให้เลยนะคะ แม่พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
พร้อมไหมคุณแม่พร้อม วันนี้นะคะพอดีว่าเจนอะไปเห็นการเต้นใน TikTok มาอยู่ช่วงเพลงหนึ่งแล้วคือแบบว่าเฮ้ยมันน่าเต้นมากเลยเจนก็เลยคิดได้ว่าน่าเอาอันเนี้ยมาเต้นแกล้งพี่นากับทุกคน แต่เราจะไม่บอกนะว่าเราจะเต้นยังไง เดี๋ยวเรามารอดู react พี่นาดีกว่า ว่าเขาจะทำไง ไม่เห็นเจนกับแม่เต้นกันกลางอยู่หน้าบ้าน โอเคไหมแม่
โอเค
ไหนแม่ลองซ้อมซ้อมหนึ่งคอนเซปต์เอาแม่ไป
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนกันเลยดีกว่า ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราจะเริ่มแผนกันแล้วตอนนี้พี่นากวาดบ้านอยู่ข้างหลังบ้าน เดี๋ยวเรามารอดูกัน แม่พร้อมนะ ไปค่ะ
กูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสกูแค่ชอบฟรีวอ
แม่ต้องขับรถ
พวกกูชอบฟรีวอ
เพลงต้องขับรถ อ่ะ
พวกกูชอบฟรีวอ พวกกูไม่ต้องแอคหรอกไอ้สัสพวกกูแค่เต้นฟรีวอ
Two thousand years later.
ทุกคนพี่นายังไม่ออกมาวะเดี๋ยวไปดูแม่แล้วไม่งั้นหนูไปดูกันนะ พี่นากำลังจะเอาขยะมาทิ้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบแม่พร้อมนะแม่
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได
ไปค่ะ ไป้ค่ะ
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาชิซีนี่ดา
อ่ะ แม่ไปใกล้ๆอ่ะ
มา
Run.
ทำกันไปทั่วเลยโอ้
เอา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 
ยเอาน่าเกลียดจังละเราก็ทำอะไรกันเนี่ย
เอา เอาพี่เป็นอะไร
ทำอะไรกันแก้ผ้าเต้นหน้ากล้อง
เอาก็เต้นไงเอาก็เต้นไง
น่าเกลียด
มาแล้วลูก
โอ้ยทำอะไรพระพาแม่อันนี้ก็ ไม่เตือนกันเลย
เอาเออเห็นไหมแม่บอกสนุกเลย แม่ชอบไหม
ออกกำลังกายในตัว
เออ
ออกกำลังกายแล้วมันต้องแก้ผ้าด้วยเหรอ
แม่บอกว่าออกกำลังกาย
มัน มันกำลังมันมันหล่นมันหล่นนะมันหล่นตอนไหนก็ไม่รู้ว่า
ไหนแก้ผ้าทำไมแล้วก็ใส่สีหันหลังไปเออใส่ไว้
แม่บอกว่าสนุกออกกำลังกาย
สนุกอะไรทำกันไปทั่วเลยพาแม่ทำไปทั่วอีกแล้ว
เอ้าเพลงมันกำลังฮิตเพลงฮิปฮอปป่ะพี่เขาก็ต้องเต้นอย่างนี้
มันก็ใส่ชุดธรรมดาเต้นก็ได้เอาแล้วยังมาถอดอีก
เอ้าก็มันเป็นเพลงอย่างนี้เพลงมันเป็นฮิปฮอปไง
อ่ะอันนี้ก็ยังจะถอดตามเขาอีกโอ้
ไป
ทำอะไรกันเนี่ย
ไป
ก็เจนเขาสอนเต้นไง
เออ
สอบเต้นอะไรกัน
เห็นไหม
เอาฮิปฮอปฮิปฮอปแบบแม่ก็อยากเต้น
เออ
โอ้โห
อ่ะ
ยังไง
เห็นไหม
ตั้งกล้องเต้นกันแก้ผ้าหน้ากล้องอีก
เขาใส่กางเกงข้างในกัน
ไหนใส่เหรอ
ใส่นะดูเห็นปะแม่ใส่กางเกงข้างใน
โอ้ยแล้วไปเราก็นึกว่าแบบนึกว่าเมื่อกี้เป็นกางเกงในนั่นน่ะ โอ้อันนั้นก็พาแม่ทำไปทั่วเลย
แม่บอกว่าแล้วเมื่อกี้ออกกำลังกาย
กาย
เออ
แม่ก็จะไปเชื่อไอ้เจนมันแน่
เออเห็นเห็นเพลงฮิปฮอป
อย่าบอกว่านี่คือทำอันนี้คือแกล้งพี่เหรอ
เออ ใช่
แล้วเหนื่อยๆกวาดต้นมงต้นไม้ใบมงใบไม้ดูน่ะดูมาเต้นออกกำลังกายแล้วแกล้ง
ไป
โอ้ตายตายตายทั้งแม่ทั้งลูกน่ารักกันอีกแล้วคลิปเนี้ย
เอาก็เต้นออกกำลังกายไง
ไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีคำจะพูดไปกวาดมาออกมาเจอกำลังแก้ผ้าพอดี เหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยแก้กางเกง
แม่บอกนะ
เหนื่อยแก้กางเกงแล้วยังไม่ใส่อีกใส่
สนุกสนุกอ่ะ
น่ะ
อาจจะสนุกจะเต้นต่ออ่ะถอดอาจจะได้ถอดเป็นเพื่อนมาแหม
แม่บอกสนุก
พอพอไปกวาดบ้านกันเลยเอาแม่ไปกวาดตรงนู้นให้เจนกวาดหน้าบ้านเลิกเต้นไปออกกำลังกายแบบกวาดบ้านกันไปพอแล้วพาแม่ไปด้วยปิดกล้องเลยไปเจนกวาดหลังบ้านต่อ
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้เอาไว้แค่นี้พาแม่ออกกำลังกายแม่บอกว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปหายาดมให้แม่ดมก่อน โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะกันนะคะบ๊ายบาย